เียไรบปซาลงาเลยได้ไไคเลยคบนีกลัวตามที่เชไปนเยคลิปนี้คลิปที่4ปยุดไฟมาแลนลเลยงักบอสคือว่าอันเคลื่อนดมากับ18บวก o f t o e r โอ้โหชิคกี้าอะมากับโคเรนมาแลวมาแลวมีพวกมาลงมาโอ้มันจอดอยู่นอกเดินบ้าบ้าแดดมีแต่ลูกมีแม่ไว้โอ้โห เราอยู่แล้จะเล่นเกมเลยว่าจะเล่นเกมไดบ้งตั้งหนไ้้างตั้หายวเจอทาง้าไอ้วาเ่นว่าจะเล่นเกมนี่พวกชินอกเนาะชินอกดันมุดรนี่ไปดึงเบียนบอกน่ะไอ้ยิ่โอ้กขยันแน่เลยยิ่งข่มควันมันก่อน คกระังมวยิงคนบ네ร,ริทันยิงเด้ตายก่อนฮาต้องยิงถังเอสกัธนาการบุดีเดีวไปก่อนเลยตาบุษราวนี่ยบางนี้ใส่สุดสีชมพูวันเบลกาโฮใจเลอะไปาตัดกังเพลง รักนในโรงงานตุาบุกครับโอ้โหไดี่ลูกได้แม่อันนี้มันปืนยังดีฉันอนุ่มบเคยใส่แต่มังป้อลืมใส่ปืนเนี่ยสกดสกืมจะมันมเอืมใะ่บทีมพูราย ม่เมื่อยขนาดเล่นีกครับเลยองงงอ้พวมึงงองเนี่ยนี่ยสอบปุยมีบราะะนั้นพได้ใสลูกปืนนะลงนากันเลยฮะสอบุยตกาที่เป็นทหาเ็นยังบิบบับบิบบับนี่ลูกซองโบเมนบาลีศไปตกการบาลี

ไม่ไม well. well, so ok mm ่เห็นได้เอาหใส่ว้าววสีชั่วโมงกับสมมอกินแน่นอ่ะเขาได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองไะน้องเอ้ยมือทำเอานใส่ปะเอานีกมเอาหน้กรชัไม่ได้อนี่นี่เคียวนี่กไปขาได้ในตลาดมึงวพี่อยู่พี่มาเด้อเาแกงเคี่ยวเว้ย พาไปมารวมตัวแล้วเคี่ยวก่อนนี่เอ็นบอเอ็นบ่เอ็นบอเอ้ตังแบบนี้เลยพาคาคาจุลูนี่คาจุลูคาจุลูอไเอาเ่อหนนึงะจุลไกเป็ดบวกเนาะ รวมรวมรวมมารวมแถวมารวมแถวโอ้ยเขาบาร์วมดเหยเยยบไก่เลยโอ้คขาดิล <so ี oh, ่ใส่ปิดมือน้ำเอาพี่กูบันอืมเสียงนี่ฉัง สัญญาณมาเสียงนีส um, ัญญาณเรือม uh, ันตรายมาเลยเบ๊เพราะว่าโซนตกนี่คนหลายคนมาอยู่เลยเนาะโอ้ฮาต้องไปหาไอ้บริก่อนอันไทร์ไทรยเลือมาไทรยเรือมาเลยพี่น้องพี่เขาสัญญาแล้วไทรยเลือมาเลยพี่บอกมีติดส่งเสียงโอ้โหอันนี้ก็ได้ ไล่เล้เอายารีกวัวเลยนั่นงหลตลิวหมหัวได้ได้นเวียนบินบนเวียนบนปยมาเชนี้นะมาเชนี้นะมาเางไดก็ไปเออมาทาเก็บนี้ก่อนวงบีบพอดีนี่ตกในหัวครนี่ แค่หัวมาหนมาาเก็บเอานี่ามกันมาโอ้อดูไปกมาดายังเต๋อเอาล็อามมันมาเขากันามันเขายิงหัวหรอกเยอะหัวห่อหลอมาแทยิงแต่เขามายิงหลบปัญหารอกอย่ามันเขาก็เต้น่ายอยู่นี่แหละเฮ้ยเยี่ยม หนักป๊อปตีลังกา,กากดีเขโนดกางเกงในยางเอง็น14เนเตเอน1 0ยูฮานกับคารบาแดงเอตั้งอ,อีวอมาเลยโบเมนนเอวลังกาบัดเอวเช็คเฟลวโปคาบีนหินโปหินเมื่อก่อนหมู่ในทีมเขาเล่นมันโปลงังคา กันยูขันกันยูขันแนันได้เลยทิมตัวบอนนี่เลยแหละบอลนี่ทิมบอลนี่มียังไงนี่เคยตุกตาอย่างเงีุ้ดใหม่บ่คือเป็นจะแพงไปให้ฝากไบอตันนี้ต๊ะตุตาอ่คือไอ้ดอกตากตากตา้วกันไอ้บอลคนละลูกเด้อปันกัน

ให้สเปดบวกพาไปพาไปตายเลยไปกก็จะตายอยู่เหมายคนยิงสามคนผู้ชายคนเดียวไว้เว้เยแบกไว้เว้เยให้ไก่แบกบุ้ซื้ออ,อาผู้ชายผู้เดียวผคนยิงสามคน ไปว้าวคือทางหน้าตกเงี้ยโดดจ้องแล้วฮะนีอาบ่อต่องไปบ่อนี่นี่เห็นบอกมันจิมนี่นี่เลยนี่เห็นเลยนะโอ้ฮาเลนถือเดือห่างเลยไปเป็นขบวนคักเลยโดดโดดยาง้เขากับก่ายยิงกับเขาหลายล้เแล่นมาเป็นขยโมันนี่ ไปเได้ไกบลๆมเนะเก็บไอ้ดอกนี่ค่ะทั้งนาเขานี่เน um, ี่ยหลุมนี่เดะนะใลุมน um ี่เลยไปฮอนสลิงไปไว้จังไรไปบ่ไปเลยไปเล กูะขึ้นนล้นดันแ้าดันบ้านเนาชนิดย่านเลย่านโอ้ไอ้โวตุไอ้อโตุบไม่ทำพูดกับผม้ซีบซ้ายเข่าดีขนาดเนาะมขนาดช่างหารเลยโอ้ไอดอกไอแดดตี่ยวเียวเดี๋ยวนหนเนาะนหนลเนาะนี่เรยนนานเจนี่เรอนานเจ็คเออเเก่าเด็เดเ่ตี้หนึ่งหรือเตีนึงรือดกตี้นึงเลือหาคนเลือสองสามตีเ้ย ไปหาหล่ออโลดสเกาะฮานัหาหล่อเท้วซบเข้ามีแนวสมสีอันเาเนั่ยนะเราเรือ้ตัววันพันเมตรโอ้หมะเจาะเลยไปเอาเลยมายืนซึ่งโอ้เก็บแนวสเกาะเกอเกเกาะเก่าเขาเ้ยเอวเจอแล้วเจอเเ ตัวนึงตันึงตัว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 นงีางหลังก็มีเองงัเลยลเึ่โรงงานนี่าโงงานยงงโอเคโอเคทีไหมันเห็ดายปงงานไงเนาะใส่แลวทางไหนอืมโอ้มันก็บไอดอก โอ้แล้วซายู่ไกลเกินเพิ่บอกกเพิ่บอนสลิงเลยเฮา,าเไปโดดลงกลางทายไปไหนลุ้มมันจะไม่ล,ล้มนะปุ้มะลุม้มมันลุ้มร่วมก็ได้ลุม้มลุ้มห่างๆกันแบบนี้งานนี่มีเด็ดนี่เุณเด็ดนี่คุณเลยมันโลมียานโอ้ยืนเก,เ,เ,กเรอยู่พ้าเลยเห็นแล้ว ขอเล่นบอสลิงไปชิงยิงมันนี่บอสลิงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้น้อยขึ้นไกล้ขึ้นมันสมควัมันเข้าหัวบัตรหนึ่งมันเปนดาวมันดาวมันไปทัพวบอล เขาเล่นฮุนสลิงขึ้นเต็มมันโลดเต็มมันขามันเขาเล่นข้ามขามันลุกแลลลงว่าพี่ไกล้่ชย่้วยโอ้ยเต็มมัน ô cô <laughs> tài hết man, hết man. Ừ, em chết cao. Nhưng cô thử oh, cô. <laughs> oh. à, cô. ใช่18บวก18กกแปลบวกบวกกแปงบวกนินอนบวก้นมาเงิยิบวกยิงยี่สิบเก้าก็เอาบูือคนเยี่ยมสุดปปหมอกปหมอกะมานกบ่บาเลยีวบาเลยแต่ลอดยิงเก้าิงสิบกึมาเบิรไพสฮิตชนะหมูออกเลวกูกบบยูเลย